ปรากฏว่าได้มีพระภิกษุร่างท้วมๆรูปหนึ่งครับท่านผู้ฟัง ห่มผ้าจีวรสีคล้ำๆสะพายบาตรใบใหญ่ๆเดินมารับอาหารบิณฑบาตด้วยอาการอันสำรวม เจ้าหน้าที่ก็สอบถามถึงชื่อและก็วัดของท่าน และได้ทราบว่าท่านชื่อพระฟั่นอยู่ที่วัดป่าอุดมสมพร หลังจากที่พระรูปนั้นมารับบิณฑบาตแล้วเดินจากไปไม่นานครับท่านผู้ฟัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็ได้เสด็จมาพอดี เมื่อทรงทราบว่ามีพระมารับบิณฑบาตรูปหนึ่ง ก็ทรงดีพระทัยเป็นอย่างมาก จึงรับสั่งให้ตรวจสอบสถานที่ตั้งของวัดพระรูปนั้นทันที เมื่อได้ทราบแน่ชัดแล้วว่าวัดของท่านอยู่ที่จังหวัดสกลนครอำเภอพนานิคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็ทรงเสด็จไปกราบนมัสการโดยทางเฮลิคอปเตอร์อย่างไม่รอช้า พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่ท่านนั้นซึ่งจำรูปร่างหน้าตาของพระรูปนั้นได้